สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar นะครับจะมารีวิวตัวไฟสปอตไลท์นะครับตัวนี้เป็นรุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับของแบรนด์ Modi เอ็ก เอ็ม แอล นะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับเป็นไซส์เล็กที่สุดในซีรีส์ของตัวสปอตไลท์แสงสีขาว Modi เอ็ก เอ็ม แอล นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีแถบไฟสีแดงโชว์ปริมาณแบตเตอรี่ในตัวโคมด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อม packaging แบบนี้นะครับขนาดกระทัดรัดนะครับเป็นกล่องเอ่อสีขาวมันนะครับเหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อาจจะให้เป็นของขวัญหรือว่าเอาไปติดตั้งใช้งานเองที่บ้านที่สวนนะครับส่องโรงจอดรถห้องเก็บของข้างบ้านหลังบ้านได้เลยนะครับผมสเปคของเขาจะมีเขียนระบุอยู่ข้างกล่องนะครับจะเป็นตัวแผง Solar cell ขนาด หก วัตต์นะครับผมแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียมไอออนอย่างดีนะครับเป็น สามจุดสอง โวลต์ ห้า แอมป์อาวร์ หรือว่า ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับผมตัวสินค้าที่อยู่ในกล่องนะครับตอนนี้ผมเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีส่วนของตัวแผงนะครับเคลือบด้วยกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับผมแล้วก็ตัวเฟรมเป็นอลูมิเนียมขายึดเป็นโลหะนะครับแล้วก็จะมีตัวครีบหางปลาอันนี้ผมเอามาต่อประกอบให้ดูนะครับเวลาลูกค้าติดตั้งจริงก็สามารถ วาง รับแสงแดดลักษณะนี้ได้หรือว่าจะไปยึดกับผนังก็ได้นะครับยึดกับหลังคาก็ได้นะครับสามารถหมุนปรับองศาของตัวแผง Solar cell ได้นั่นเองนะครับผมสายเขามีให้ยาวประมาณสองเมตรนะครับเป็นเขี้ยวสองเขี้ยวนะครับลูกค้าสามารถ เสียบแล้วก็หมุนล็อกนะครับ ได้เลยนะครับผมสังเกตนะครับรุ่นนี้มีความพิเศษก็คือสายเขาสั้นก็จริงแต่ค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นการชาร์จพลังงานของเขานะครับชาร์จผ่านแผง Solar cell เนี่ยเนื่องจากสายที่สั้นจะทำให้ชาร์จพลังงานได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ไวขึ้นนั่นเองนะครับบวกกับตัวสายที่มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเนี่ยไฟที่วิ่งก็จะเร็วขึ้นนั่นเองนะครับทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถชาร์จพลังงานจากแสงแดดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมคราวนี้เรามาดูตัว body โคมครับด้านใน body โคมจะมีแบตเตอรี่สำรองไฟอยู่นะครับเอาไว้เก็บพลังงานที่ได้จากพลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จผ่านแผง Solar cell ในตอนกลางวันมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ในตอนกลางคืนเพื่อส่องเป็นแสงสว่างให้เรานั่นเองนะครับผมวิธีการเปิดใช้งานนะครับง่ายๆลูกค้ากดเปิดปุ่มสีแดงตรงนี้นะครับที่ด้านหน้าจอโคมด้านใต้โคมนะครับกดเปิดเสร็จปุ๊บจะมีไฟติดลักษณะนี้เลยสังเกตมีไฟสีแดงโชว์นะครับปริมาณแบตเตอรี่ถ้าเต็มจะมีทั้งหมดห้าขีดนะครับถ้าเกิดตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสี่ขีดแบตก็เกือบๆจะเต็มแล้วเราสามารถเสียบชาร์จกับตัวแผงเพื่อตากแดดครั้งแรกแปดชั่วโมงนะครับให้แบตเตอรี่เต็มก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ ลูกค้ากดเปิดปุ่มสีแดงแล้วก็เสียบ กับตัวแผง Solar cell ได้เลยนะครับจะสังเกตว่าจะเป็นเขี้ยวเสียบให้ตรงเขี้ยวนะครับแล้วก็จะมีตัวหมุนล็อกกันน้ำอีกชั้นหนึ่งครับ หมุนให้แน่นนะครับผมแล้วก็ตัวแผง Solar cell เราหงายไปรับแสงแดดได้เลยตัวโคมนะครับเราส่องในจุดที่ต้องการอาจจะส่องจากตัวระแนงบ้านหรือว่าส่องจากตัวชายคาบ้านก็ได้นะครับส่องโรงจอดรถห้องเก็บของข้างบ้านหลังบ้านหรือจะเอาไปส่องต้นไม้ก็ได้นะครับส่อง uplight โคนต้นไม้ก็สวยนะครับผม เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับหลังจากที่เรากดเปิดแล้วก็เสียบสายแล้วตัวโคมเขาจะทำงานระบบอัตโนมัติหมายความว่าตอนกลางคืนเมื่อท้องฟ้ามืดไฟเขาจะติดเองสำหรับซีรีส์นี้เราจะไม่มีรีโมทนะครับก็คือเสียบติดตั้งใช้งานง่ายมากๆกดปุ่มสีแดงครั้งแรกครั้งเดียวนะครับระหว่างรอเขา delay ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเราจะมาดูตัวชุดอุปกรณ์ที่จะมีให้นะครับก็คือตัวพุกสีทองตัวนี้นะครับเอาไว้ยึดเข้ากับตัวผนังหรือว่าหลังคาก็ได้นะครับเป็นพุกลักษณะพุกระเบิดนะครับผมมีให้ทั้งหมดสี่ตัวเราจะใช้สำหรับสองตัวเพื่อยึดขาของตัวโคมนะครับ กับอีกสองตัวยึดขายึดของตัวแผงครับผม หรือลูกค้าจะวางไว้เฉยๆก็ได้นะครับแล้วก็ตัวหกเหลี่ยมตัวนี้ครับเป็นตัว L สามารถหมุนล็อกคลายองศาของตัวโคมได้นั่นเองนะครับผมเข้ากับว่าชุดนี้เนี่ยที่ลูกค้าจะได้รับนะครับมีอุปกรณ์ให้ครบพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ติดตั้งได้เลยราคาก็ไม่สูงจนเกินไปนะครับพร้อมรับประกันหนึ่งปีดังนั้นเนี่ยลูกค้าซื้อไปใช้งานเนี่ยสามารถสบายใจได้เลยนะครับว่าเป็นของ Modi เอ็ก เอ็ม แอล ตัวสินค้ารับประกันหนึ่งปีมีปัญหาแล้วเปลี่ยนเคลมโคมใหม่ให้ทันทีนะครับตอนนี้ตัวโคมก็ดับเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าขณะที่แผงชาร์จรับแสงอยู่นะครับตัว โคมนะครับในตอนกลางวันไฟสีแดงเขาก็จะกระพริบโชว์ลักษณะนี้ก็คือโชว์สถานะกำลังชาร์จนั่นเองนะครับตอนกลางคืนเมื่อท้องฟ้ามืดสนิทครับแผง Solar cell มืดสนิทไฟเขาก็จะติดเองอัตโนมัติทุกวันนะครับเดี๋ยวรอ delay สักครู่หนึ่งตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ เช้าวันถัดไปนะครับ ท้องฟ้าสว่างเมื่อแผง Solar cell สว่างนะครับระบบก็จะชาร์จพลังงานเข้ามาเก็บที่ตัวแบตเตอรี่แล้วตัวไฟส่องสว่างสีขาวตัวนี้ก็จะดับเพื่อชาร์จพลังงานในวันถัดไปนั่นเองดังนั้นเราจะประหยัดค่าไฟได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ต้องเดินสายไฟบ้านนะครับติดตั้งใช้งานง่ายมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองตัวสปอตไลท์โซล่าเซลล์ราคาไม่สูงนะครับคุณภาพดีนะครับรับประกันหนึ่งปีแล้วก็ติดตั้งใช้งานง่ายมากๆได้ประหยัดค่าไฟแล้วก็ได้ช่วยช่วยลดโลกร้อนอีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อตัวสปอตไลท์นะครับ Modi เอ็ก เอ็ม แอล รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับจากร้าน เอ็ก เอ็ม แอล Solar ได้เลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ชอบนะครับเกี่ยวกับโคมไฟ Solar Cell นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติดตาม channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ